ครั้งเนาะเพราะเวลาหมดนั่นก็คือว่าเรา ทุกวันที่เราใช้ชีวิตในวันนี้เราเราบริหารเวลาหรือยัง นะครับผม คุณแม่สงบจะสอนเน้นย้ำตลอดเรื่องเวลานะครับให้เราเวลาเข้าเรียนก็ให้ตรงเวลานั่นก็คือการบริหารเวลา เรามาโบสถ์เราก็มีเวลาเราต้องมาทันกี่โมงและเรามีเวลาหมดอยู่ในที่ทำงานเราก็มีเวลาเป็นกรอบในการทำงาน พี่น้องครับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการนมัสการหรือใน ในการเรียนรู้พระคำ ผู้นั้นก็จะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตด้วยพี่น้อง องค์ประกอบของความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในการนมัสการคงมีหลายอย่างพี่น้องแต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเวลา ไม่ว่าจะเป็นการนมัสการส่วนตัวหรือการนมัสการในครอบครัวหรือการนมัสการส่วนรวมในคริสตจักรก็ตามนะครับพี่น้อง เพราะเรานมัสการพระเจ้าในกาลเวลาช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับพี่น้อง เมื่อเราพูดถึงเวลาสำหรับชีวิตของเราพี่น้องมีสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยก็คือเรามีเวลาจำกัดครับ เรามียี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวัน สามสิบหรือสามสิบเอ็ดวันต่อเดือน และสิบสองเดือนต่อปี พี่น้องครับไม่ว่าเราเป็นใครเด็กหรือผู้ใหญ่ ชายหรือหญิง คนรวยหรือคนจนนักธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้า คนมีอำนาจหรือคนธรรมดา เราก็มีเวลาเท่ากัน พระเจ้าไม่ได้เลือกว่าคนนี้ทำดีได้เวลายี่สิบห้าชั่วโมงคนนี้ เป็นคนไม่ดีได้เวลาสิบชั่วโมงไม่ใช่นะครับ คนดีคนชั่วพระเจ้าให้เวลาเท่ากันหมด เพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าทรงกำหนดวันเดือนปีและประทานเวลาให้แก่เราแต่ละคนเท่ากันหมดนะครับพี่น้อง ยากดีมีจนยังไงเราก็ได้เวลาเท่ากันนะครับผม ขอบคุณพระเจ้านะครับเรามีเวลาเท่ากันเลยพี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องครับทุกวันนี้เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไรพี่น้อง เราเสียเวลาไปกับการเล่นโทรศัพท์หรือเปล่า ใช้งานโซเชียลมีเดียเล่นเกมดูทีวีทำงานหรืออ่านหนังสือหรือทำอะไร เราบริหารเวลาสำหรับกิจกรรมต่างๆได้ อย่างสมดุลหรือไม่ในแต่ละวัน หรือใช้เวลาอยู่กับความเร่งรีบตลอด พี่น้องครับเวลาเป็นสิ่งที่ประเมินคุณค่าไม่ได้และไม่เคยคอยใครนะครับพี่น้อง เราจึงควรบริหารเวลาและใช้มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับผม ในสดุดีบทที่เก้าสิบข้อเก้านะครับพี่น้อง สดุดีบทที่เก้าสิบข้อเก้ากล่าวไว้ว่าวันทั้งปวงของข้าพระองค์ทั้งหลาย สิ้นไปใต้พระพิโรธของพระองค์ กำหนดปีของข้าพระองค์สิ้นสุดลงอย่างเสียงถอนหายใจ เห็นไหมกำหนดปีของข้าพระองค์สิ้นสุดลงอย่างเสียงถอนหายใจถอนหายใจแป๊บเดียวพี่น้องวินาทีเดียว และในสดุดีบทที่เก้าสิบข้อสิบบอกว่ากำหนดปีของข้าพระองค์คือเจ็ดสิบหรือสุดแต่กำลังก็ถึงแปดสิบ แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่งานและความลำบาก ไม่ช้าก็สูญไปและข้าพระองค์ก็จากไป พี่น้องเห็นไหมครับปัจจุบัน ถ้าเอาโลกปัจจุบันใช่ไหม พอคนอายุมากขึ้นเจ็ดสิบเนี่ยในพระคัมภีร์เขียนว่า แค่แปดสิบก็ไปแล้วพี่น้องเห็นไหมครับเจ็ดสิบแปดสิบเห็นข่าวออกตลอดอยู่ๆก็ไปเลยแปดสิบกว่า ทุกวันทำงานตักตามมาหมดไม่รู้ใช้เวลาไงแต่ถึงเวลาไปเลยครับมันก็ถ้าเราพูดถึงว่าเราใช้เวลาคุ้มค่าหรือยังกับอายุขนาดนี้นะครับ พี่น้องครับโมเสสได้นำชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ ไปข้ามทะเลแดงใช่ไหมและเดินในถิ่นทุรกันดาร ประมาณกี่ปีครับพี่น้องสี่สิบปี คนที่ออกมาจากประเทศอียิปต์นั้นส่วนใหญ่ตายแล้ว ส่วนใหญ่ตายแล้วแต่คนรุ่นใหม่กำลังเดินทางไปสู่แผ่นดินคานาอันพี่น้อง โมเสสได้อธิษฐานเพื่อคนอิสราเอลคนรุ่นใหม่ ในคำอธิษฐานของโมเสสโมเสสได้สรรเสริญเรื่อง สภาวะนิรันดร์ของพระเจ้าว่าอะไรฮะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล แล้วโมเสสได้เปรียบเทียบชีวิตของมนุษย์ที่อนิจจังชีวิตของมนุษย์ไม่ได้ยาวนานเท่าไหร่พี่น้อง โมเสสได้บอกในข้อสิบว่ากำหนดปีของข้าพระองค์คือเจ็ดสิบหรือสุดแต่เรื่องกำลังก็ถึงแปดสิบนี่ครับพี่น้อง หรือสุดแต่กำลังก็ถึงแค่แปดสิบ มีกำหนดไว้แล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับชีวิตของเราในโลกนี้ มันไม่ใช่ยาวไปถึงพันปีใช่ไหมครับในสมัยโมเสสเจ็ดสิบหรือแปดสิบถึงอย่างไรก็ตามพระคัมภีร์บอกว่า มีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียว พระคัมภีร์กำหนดไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียวและหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาพี่น้อง ฮิบรูบทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ด ฮิบรูบทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ดมีข้อกำหนดสำหรับมนุษย์ไว้แล้วว่าจะตายครั้งเดียวและหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษากันได้ นะครับพี่น้อง เนี่ยเขาบอกไว้แล้วพระคัมภีร์ก็บอกแล้วเราตายครั้งเดียวแล้วก็พิพากษา งั้นเราควรบริหารเวลาของเราอย่างมีปัญญาพี่น้อง เพราะอีกไม่นานเราทุกคนต้องตาย เราหลีกหลีกพ้นไม่ได้แน่นอนนี่เป็นข้อกำหนดสำหรับเรา พระเจ้ากำหนดไว้แล้วพี่น้องมีวาระนะครับผม มีวาระสำหรับทุกสิ่งเนาะสาเหตุอีกประการหนึ่งที่เราควรบริหารอย่างมีปัญญาก็คือเวลาที่เรามีอยู่นั้นผ่านไปเรื่อยๆไม่หยุดพี่น้อง เนี่ยผมคุยมาไปแล้วสิบนาทีละแบ่งปันมาตั้งเดียวสิบนาทีละและผ่านไปอย่างรวดเร็วมากพี่น้อง ปีใหม่เพิ่งผ่านมาตอนนี้เข้าเดือนที่หกละจะหมดปีแล้วพี่น้อง มันไวนะพี่น้องมันไวจนจับไม่ทัน โดยเฉพาะยุคนี้พี่น้องที่เรียกกันว่าเป็นยุคข้อมูลหรือยุคอินเทอร์เน็ต ยุคดิจิทัล เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วว่องไวจนเหลือเชื่อพี่น้อง ว่องไวจนเหลือเชื่อในสดุดีบทที่เก้าสิบข้อสี่บอกว่า เพราะพันปีในสายพระเนตรของพระองค์เป็นเหมือนวานนี้ซึ่งผ่านไปแล้วหรือเหมือนยามเดียวในกลางคืน หรือเหมือนยามเดียวในกลางคืน และในสดุดีบทที่เก้าสิบบทข้อสิบ ตอนท้ายบอกว่าไม่ช้าก็สูญไปและข้าพระองค์ก็จากไป น้องครับข้อนี้น่าจะแปลได้อีกว่าเพราะกำหนดปีของพระองค์ผ่านไปอย่างรวดเร็วและข้าพระองค์ทั้งหลายก็บินไปนะครับพี่น้อง เพราะเหตุนี้เราควรบริหารที่เรามีอยู่อย่างมีปัญญาพี่น้อง เรามีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันเนาะ ถ้าเราบริหารเวลาอย่างมีปัญญาเราควรรู้องค์ประกอบของเวลาพี่น้อง เวลาประกอบด้วยสามอย่างพี่น้องเวลานะสำคัญเลยประกอบด้วยสามอย่างคืออดีตปัจจุบันอนาคต เราต้องมีทัศนคติที่เหมาะสมกับองค์ประกอบทั้งสามอย่างนี้นะพี่น้อง ในข้อที่หนึ่งทัศนคติต่ออดีตนั้น คืออะไรฮะอย่าติด อย่าติดกับอดีตแต่จงขอบพระคุณ พี่น้องครับไม่ควรติดกับอดีต โรคร้ายชนิดหนึ่งที่อยู่ในสมองเราที่ติดกันง่ายๆก็คือโรคอดีตพี่น้อง คนจำนวนมากมักจะติดอดีตคิดว่าอดีตดีกว่า มันจำแล้วไม่ลืม ในอดีตเราจำได้เนาะสิ่งที่ดีพี่น้องแต่สิ่งที่ไม่ดีมันก็ยังยังมันไม่ออกไปจากสมองเราใช่ไหมครับเราก็ยังจำเรื่องอดีตที่เจ็บปวดของเราอยู่ แต่เราพระเจ้าบอกว่าไม่ควรยึดติดกับอดีต เหมือนคนอิสราเอลที่บอกว่าเมื่ออยู่ในอียิปต์ยังดีกว่ามาเร่ร่อนใช่ไหม ออกมาจะข้ามทะเลแดงโมเสสช่วยไว้แต่ก็บ่นออกมาลำบากอยู่ในอียิปต์ดีกว่ามีกินมีใช้อะไรเงี้ยบ่น ก็จะหันกลับไปสู่อดีตอย่างเดียว ในปัญญาจารย์บทที่เจ็ดข้อสิบบอกว่า อย่าว่าอะไรหนอเป็นเหตุให้การก่อนดีกว่าการบัดนี้ เพราะที่เจ้าไต่ถามนั้นไม่ได้ถามด้วยสติปัญญาพี่น้อง อย่าให้อดีตมาเป็นกับดักชีวิตพี่น้อง เอาขยะของอดีตออกไปให้หมดสิ่งที่ดีเราเก็บไว้สิ่งไม่ดีเราต้องลืมนะครับผม คริสเตียนบางคนมักจะอวดอดีตบอกว่าช่วงนี้ยุ่งมากไม่ค่อยได้อ่านพระคัมภีร์พี่น้องเมื่อก่อนนั้นอ่านทุกวันเลยวันละห้าบทสิบบทเคยทำแล้วมีประโยชน์ แล้วพูดประโยชน์ด้วยอะไรมาอวดตอนนี้ว่า นี่มันคือการอวดเหรอพี่น้องคือบอกว่าเมื่อก่อนอ่านได้แต่วันนี้ตอนนี้อ่านไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเขาบริหารเวลายังไงครับอันนี้คือการอวดตัวที่มันไม่ควรจะอวดพี่น้อง มันเพราะเพราะอะไรครับเพราะอดีตมันเป็นเวลาที่ผ่านพ้นไปแล้วไม่ควรจะมาอวดสิ่งตรงนี้นะครับบางเรื่องบางเรื่องนะพี่น้องก็ไม่ควรลืมบางเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เป็นบทเรียนอันมีค่าสำหรับชีวิตเรา เราเป็นประสบการณ์ชีวิตได้ในอดีต แต่เราอย่าไปจบ จมปักในอดีตที่ไม่ดี โมเสสได้เตือนและหนุนใจคนรุ่นใหม่ว่าในเฉลิมเฉลยธรรมบัญญัติข้อสามสิบสองไอ้บทที่สามสิบสองข้อเจ็ด บอกว่าจงระลึกถึงโบราณกาลพี่น้อง จงระลึกถึงโบราณกาลจงตองถึงจำนวนปีที่ผ่านมา หลายชั่วอายุคนแล้วนั้นจงถามบิดาของท่านแล้วเขาจะสำแดงให้ท่านทราบ จงถามพวกผู้ใหญ่ของท่านแล้วเขาจะบอกท่าน อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติข้อสามสิบสองข้อเจ็ด บทที่สามสิบสองข้อเจ็ดพี่น้อง บางคนบอกว่าจะให้ลืมอดีตได้ยังไงเพราะในสมองเราบอก ไปฟังเพลงไม่อยากลืมมันกลับจำอยากอยากจำอยากจำมันกลับลืมอะพี่น้อง เป็นอย่างนี้ไหมครับพี่น้อง เหมือนเรียนหนังสือถ้าอยากจะจำจะมาลืม ไอ้สิ่งไม่ดีสิ่งที่ร้ายจำดีเนาะสมองเรา แปลกนะครับพี่น้อง มันเป็นอย่างนี้เราจะจำแต่อดีตที่มันไม่ดีแล้วก็มันก็เป็นกับดักของชีวิตเราใช่ไหมพี่น้อง น้องครับ เมื่อคิดถึงอดีตพี่น้องจงขอบคุณพระเจ้าบางคนอาจมีแผลในใจในอดีตที่บาดลึก แผลในใจอดีตในในอดีตเราเข้าใจผมเข้าใจนะว่าบางคนเจอสิ่งต่างๆมาเจอทั้งดีทั้งร้าย บางคนอาจจะมีแผลบาดลึกอาจจะมีเรื่อง นู่นเรื่องนั่นเรื่องนี้เข้ามาในสมองเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรที่ทำให้เป็นบาดแผลในใจของเรา ที่ไม่อาจลืมเลือนได้ พี่น้องครับถึงแม้ว่าอดีตของเราเป็นอย่างไรก็ตามเราเป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่ในวันนี้ ก็เรื่องเนื่องด้วยอะไรพี่น้องเราเป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า ซึ่งพระเจ้าประทานแก่เราเราจึงควรขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้อง ถ้าเราไม่รู้จักพระเยซูแล้วเราคงเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความหวัง นะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้อง เพราะเรามารู้จักพระเจ้าแล้วชีวิตเรามีความหวังพี่น้อง อย่าไปจำอดีตที่มันไม่ดีแล้วตัดทิ้งมันไปเลยพี่น้องข้อสอง เมื่อกี้อดีตใช่ไหมครับข้อสอง ปัจจุบันละทัศนคติต่อปัจจุบันคือปัจจุบันเราทำอะไรพี่น้อง ปัจจุบันเราอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเราต้องฉวยโอกาสแล้วในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบหกบอกว่าจงฉวยโอกาสเพราะทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่ว คำว่าฉวยโอกาสหมายถึงใช้เวลาของเราให้ถูกต้องทำในสิ่งที่มีค่า ฉวยโอกาสเพื่อจะทำอะไรพี่น้อง เพื่อนมัสการพระเจ้า เพราะเราอยู่เพื่อนมัสการพระเจ้า ตัดสินใจและลงมือทำ รักกัน รักซึ่งกันและกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีปัญญา อย่าขี้เกียจแต่จงขยัน ความเกียจคร้านเป็นศัตรูตัวใหญ่สำหรับชีวิตฝ่ายวิญญาณของคริสเตียนพี่น้อง อย่าขี้เกียจแต่จงขยัน ความเกียจคร้านเป็นศัตรูตัวใหญ่สำหรับชีวิตฝ่ายวิญญาณของคริสเตียน เนี่ยในปัจจุบันที่เราเกิดขึ้นตอนช่วงแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ พี่น้องเห็นไหมครับ มีคนไปประกาศนั่นคือการฉวยโอกาสที่จะประกาศเรื่องดีๆของพระเจ้า ในปัจจุบันเราต้องทำ เราต้องใช้เวลากับพระเจ้าพี่น้อง อย่าบอกว่าไม่มีเวลาเนาะ เวลาเราไปซื้อของไปช้อปปิ้งไปเที่ยวไปนำเที่ยวไปทัวร์หรือไปอะไร เรามีเวลาใช่ไหมพี่น้อง เราทำได้ ไปซื้อของบอกของชิ้นนี้มันแพงเขาเปิดมาไม่กี่ชิ้น เปิดสิบโมงตรงเราไปยืนเห็นยืนกันเต็มหน้าห้างแต่เราทำได้ เออทำได้ อย่างไปทัวร์นี่เหมือนกันทัวร์ให้ไป ถ้าใครเคยไปทัวร์ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเขากำหนดเวลาเราทำได้หมด แต่เป็นเวลาของพระเจ้าเราทำไม่ได้ พอถึงวันอาทิตย์วันสปาโตบางคนก็บ่นแล้ว ฉันเหนื่อยมาเจ็ดวันแล้วฉันไม่ไม่มีเวลาฉันขอนอนไม่อยากมาแล้ว ฉันไม่ให้เวลากับพระเจ้าแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ อืม มันไม่ มันมันพระเจ้าไม่ไม่ปลื้มเนาะในเราไม่ได้ฉวยเวลาที่เหลืออยู่เพราะเวลาเราน้อยแล้วพี่น้องเราอย่าทำตัวอย่างนั้นเนาะ อ่าในข้อสามทัศนคติต่ออนาคตพี่น้อง พี่น้องครับอย่ากระวนกระวายจงมอบงานทุกอย่างอย่างมี จงมีเป้าหมายพี่น้องในมัทธิวบทข้อบทที่หกข้อสามสี่พี่น้องน่าจะท่องได้ทุกคนเนาะเหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้วพี่น้อง พี่น้องครับเวลาพรุ่งนี้เป็นเวลาที่ยังไม่มายังไม่ถึงยังไม่ได้เป็นเวลาของเราคนส่วนใหญ่ได้กระวนกระวายในสิ่งต่างๆที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ได้ว่าไม่ได้แน่ใจด้วยว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ก็กระวนกระวายแล้วจะเกิดขึ้น สิ่งที่พี่น้องหรือเราเนี่ยที่กำลังกระวนกระวายจริงๆแล้วไม่ต้องกระวนกระวายก็ได้พี่น้องเพราะอาจจะไม่เกิดขึ้นตามที่เราคิด แต่สมองเราคิดไปก่อนแล้วเอ๊ะพรุ่งนี้จะทำยังไง จะทำยังไงเราจะมีเงินใช้ไหม ชีวิตเราจะเป็นยังไงเราก็วิตกกังวลไปแล้วเพราะเราลืมไปบอกเราเราฝากชีวิตแล้วกับพระเจ้าแล้วเราไม่ควรวิตกกังวลถึงวันพรุ่งนี้เนาะ ในสุภาษิตบทที่สามข้อหกบอกว่า จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น พี่น้องครับถึงแม้ว่าเราวางแผนแต่ผู้ที่ทำให้เป็นไปตามนั้นคือพระเจ้านั่นเองไม่ใช่เราพี่น้อง เราควรยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเรานะครับพี่น้องแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเราราบรื่น นะครับ ในสุภาษิตบทที่สิบหกข้อสามบอกว่าจงมอบงานของเจ้าไว้กับพระเจ้าและแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนาไว้เอเมนนะครับ มอบงานของเราไว้ไม่ต้องกังวลพรุ่งนี้ ทำงานเอ๊ะจะถูกใจหัวหน้าไหมพรุ่งนี้จะขายของได้ไหมอะไรเงี้ยเราวางใจไว้กับพระเจ้าละ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี เราไม่ต้องกังวลว่าจะทำได้หรือไม่ เราวางใจไว้พระเจ้านะครับ พี่น้องครับคนที่บริหารเวลาอย่างมีปัญญาดีเท่านั้นจะประสบความสำเร็จ คนที่บริหารเวลาอย่างมีปัญญาดีเท่านั้นจะประสบความสำเร็จ พี่น้องครับเราไม่ใช่เป็นเจ้าของเวลาเนาะแต่เป็นผู้รับมอบภาระฉันทะเจ้าของเวลาคือ เจ้าของเวลาคือพระเยซูคริสต์ เจ้าของเวลาคือพระเยซูคริสต์นะครับพี่น้อง ฮีบรูบทที่สิบสามข้อแปดบอกไว้ว่าพระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวันนี้และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจกาล พระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมพี่น้องเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น แต่เราเนี่ยเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เป็นอย่างนี้ตอนนี้พรุ่งนี้เป็นอีกแบบเป็นอีกแบบ แต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระเจ้าไม่เคยทิ้งเราสัญญาไงก็สัญญาอย่างนั้น งั้นให้เราบริหารเวลาตามน้ำพระทัยของพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของเวลานะพี่น้อง ให้เราบริหารเวลาตามน้ำพระทัยของพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของเวลาแล้วเราประสบจะประสบความสำเร็จ ทั้งในการนมัสการพระเจ้าทั้งในการดำเนินชีวิต นะครับพี่น้อง เราจะประสบสำเร็จทั้งสองอย่าง พี่น้องครับเราต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นนิรันดร์ซึ่งตรงกันข้ามกับความสุขชั่วขณะใช่ไหมพี่น้อง ในโลกนี้ที่กำลังจะผ่านพ้นไปดังนั้นเราควรจะก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความขยันและด้วยพระประสงค์ของพระเจ้าในขณะที่เราก้าวไปข้างหน้าไปสู่เป้าหมายสูงสุด ของพระเจ้า เวลาที่ใช้กับพระเจ้าและทำความรู้จักพระองค์ผ่านทางการอ่านพระวจนะของพระองค์และการอธิษฐานนั้นจะไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง ทุกวันขอให้เราอธิษฐานพูดกับพระเจ้า อ่านพระวจนะอ่านพระคำของพระเจ้าและอธิษฐานตลอดเวลาคุณแม่นิดคุณพ่อวันย้ำตลอดเรื่องการอธิษฐาน และ การใช้เวลาที่อยู่กับอยู่กับพระเจ้าก็คือการเฝ้าเดี่ยวถ้าพี่น้องในกลุ่มนี้มี ในชั้นเรียน พี่เลี้ยงน้องเลี้ยงจะทราบดีว่าคุณแม่เน้นตลอดเรื่องเวลา เราต้องทำยังไงมั่งกับในชีวิตแต่ละวัน คุณแม่ให้เราเฝ้าเดี่ยว และคุณแม่เรื่องเรื่องเวลานี้เป็นสิ่งสำคัญมาก คุณแม่จะเน้นย้ำตลอด และคุณแม่เน้นย้ำมามันใช้ใช้กับเราได้นะพี่น้องที่คุณแม่ให้บอกให้ตรงเวลาให้มีระเบียบวินัยในชีวิตมันใช้ชีวิต มันเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันที่เราทำงานได้ เราก็จะเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่ที่ไหนก็สำเร็จเจ้านายรักพระเจ้ารัก นะครับพี่น้อง เราไม่เป็นการเสียเวลาฮะจะไปอ่านพระคำการใช้เวลาเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์และการรักผู้อื่นด้วยความรักของพระเจ้า เป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่าพี่น้อง การลงทุนเวลาในการประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อให้ผู้อื่นมารู้จักกับความรอดในพระเยซูนั้นทำให้เกิดผลนิรันดร์พี่น้อง การประกาศข่าวประเสริฐเพื่อให้ผู้อื่นมารู้จักกับความรอดในพระเยซูนั้นทำให้เกิดผลนิรันดร์อยู่ในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปด ข้อสิบแปดถึงยี่สิบ น้องครับเราต้องดำเนินชีวิตดังว่าทุกนาทีมีค่าเพราะมันมีค่าจริงๆครับพี่น้อง เราต้องดำเนินชีวิตดังว่าทุกนาทีที่มีค่าเพราะมันมีค่าจริงๆครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องทุกท่านพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับผม อ่าก็ขอมอบเวลาให้คุณหมวยนะครับในเป็นช่วงนำอธิษฐานนะครับผม
ค่ะ ก็ขอบคุณ ที่คุณอุ้มได้แบ่งปันพระพรนะคะ ก็คำสอนนี้ไม่มีในมนุษย์นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ใช้ชีวิตคุณอุ้มเป็นภาชนะที่มีค่าที่ใช้การได้ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับพระคำวันนี้นะคะ การบริหารเวลาอย่างมีปัญญา ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเราบริหารเวลาแล้วยัง แล้วคุณอุ้มได้บอกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเรียนรู้พระคำผู้นั้นก็จะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตด้วย ก็ขอบคุณพระเจ้ามีการ มีประสบการณ์ในการเรียนพระคำกับคุณแม่ค่ะ ดีมากเลยค่ะทำให้ชีวิตเราเอาขยะออกไปได้เยอะเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณคุณแม่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็เราไม่ควรยึดติดกับอดีตนะคะ อย่าให้อดีตมาเป็นกับดักชีวิต แล้วก็สอง เวลาปัจจุบันนะคะ ให้ฉวยโอกาส แล้วก็สามทัศนคติเรื่องอนาคตนะคะ อย่ากระวนกระวาย ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณอ้อยจะสรุปละเอียดกว่านี้นะคะ อยากให้พี่น้องดูจากการสรุปของคุณอ้อยด้วยค่ะ พี่น้องร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับนี้ที่ ลูกและพี่น้องของลูกใช้เวลากับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงบอกแล้วว่าเราเป็นเถาส่วนลูกและพี่น้องทั้งหลายเป็นแขนงพระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอบคุณพระองค์เพราะว่าถ้าพวกลูกขาดพระองค์แล้วก็ทำสิ่งใดไม่ได้เลยและขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอภัยความผิดบาปให้ลูกและพี่น้องของลูกในวันนี้ด้วย ไม่ว่าทำผิดสิ่งใดประการใดโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวพระองค์ทรงอภัยให้หมดสิ้นเลยแล้ว วันนี้พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มนี้จะได้รับกำลังเรี่ยวแรงอย่างมากมาย ผู้ใดที่อ่อนกำลังก็จะมี กำลังเข้มแข็งขึ้นด้วยฤทธิ์เดชอันมหันต์ของพระองค์พี่น้องที่เจ็บป่วยก็จะได้รับการรักษาให้หายผ่านคำอธิษฐานในวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับลูกและพี่น้องทุกคนในวันนี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะเมื่อเขาออกจากกลุ่มแล้วเขาก็จะมีกำลังเข้มแข็งขึ้นและพระองค์จะทรงปกป้องทุกคนรวมถึงลูกหลานของพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มวันนี้ด้วยลูกจึงขอฝาก เวลาวันนี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ลูกจึงขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ค่ะ อธิษฐานเผื่อหัวข้อแรกนะคะอธิษฐานเผื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาจารย์หมออาจารย์หมุยแล้วก็ ครอบครัวนะคะแล้วก็ลูกหลานทุกท่านของคุณพ่อคุณแม่ค่ะขอพระเจ้าทรงปกป้องทุกท่านไว้ด้วยฤทธิ์เดชอันมหันต์ของพระองค์แล้วก็อธิษฐานเผื่อ อาจารย์และก็ทีมงานผู้รับใช้ทุกท่าน ขอเชิญคุณจำเนียนค่ะ
ครับพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้เข้ามาออนไลน์ร่วมกันนะครับ ร่วมกัน เรื่องราวต่างๆของพระเจ้าด้วยกันขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้านะครับคืนนี้ที่เราทั้งหลายได้ มารวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดโมทนาขอบพระคุณความรักเมตตาที่พระองค์ทรงโปรดและทรงรักเราอย่างมากมายและ
ออกกันหมดเลยเหลือสามห้า
เมื่อกี้กี่คนนะคุณ
ทรงเจิมทรงตั้ง
สี่สิบ
คุณพ่อคุณแม่ไว้สำหรับเรา
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบคน
ทั้งหลายและประเทศไทยและเป็นที่รู้จักกัน
สี่สิบเอ็ดนะคนเราอีกสี่คนก็เป็นสามเจ็ดสามแปด
ทั่วโลกใน พี่น้องคริสเตียนนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดและเมตตา
น้อย เข้าเยอะเลย
ในขณะที่ท่าน